สวัสดียามเช้าจ้า เช้านี้กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องจ๋าพุ่นนะมืดเขียวมาเลย ว่าสิไปป่าหน่อไม้ก็บ่ได้ไปดอกจ้ะกับอีกอย่างมือนี้ว่าสิหว่านข้าว แต่บรรยากาศมันยังอึมครึมอยู่เลย สิตกบ่น้อนครพนมบ้านเฮา อำเภอโพนสวรรค์ตื่นเช้ามาหกโมงก็ ครึ้มฝนมาเลย ตอนนี้เจ็ดโมงเช้าจ้ะพอดีรถไถบอกว่ามื้อนี้สิหว่านสิเข้าไปปั่นข้าวให้เด้อหว่านไว้เด้อแต่บรรยากาศแบบนี้ก็ฟังฝนก่อนพี่น้องจ๋า ระหว่างฟังฝนนี่ก็ พอดีให้บ่าวเคนทำค้างบักถั่วให้จ้ะนี่ บักถั่วปีเด้อจ้ะ บักถั่วปีฟักสั้นๆนะพี่น้องบ่แม่นถั่วฝักยาวเด้อ โอ้ยบ่าวเคนมันจะบ่ขึ้นต้นข้อบ่ฮึ
บางทีเนี่ยมันได้ปักเลยบางทีเราข้ามไป
บ่ตัดออกอีกย่ามันขึ้นต้นข้อพอ ฟักมันลอยมาเม็ดมันปลิวมาพี่น้องมันก็เลยขึ้น ขึ้นเลยเห็นมันงามก็เลยเออ เฮากะดูแลไปในตัวไปเลยเฮาก็บ่ต้องปลูกเองจ้ะมันขึ้นเองเม็ดมันหล่นนั่นแหละ ก่อนหน้ามันเคยมีสติ๊กปลูกกินคู่ปีจ้ะ บัดนี้เม็ดมันกระจัดกระจายเนาะบางทีก็ลมพัดฟักแก่มันปลิวไปแบบนี้มันก็มาขึ้นมองนี้ก็เอาเลย นี่
เอาตรงนั้นเลย
เออ ขาอ่อน เมื่อวานสติ๊กเก็บไปกินก็ป่นแมงจีนูน สองสองช่อบักใหญ่ ดอกค่ะ บรรยากาศเศร้านี่ นี่ตรงนี้ก็หล่นเต็มเลยพี่น้องจ๋า เอาเลยหล่นบ่งใดก็งอกบ่อนใดก็เอาบ่อนนั่นเลยทำข้างให้เพื่อนแบบนี้
ไม่สุดเนี่ย
เออ
ตรงไหนเอาตรงนั้นนะ
เออเนี่ยดิเบิ่งนี่มีแต่ถั่วฝักยาวด้วยนี่ เอาก็ใส่ปุ๋ยคอกเลยแบบนี้ค่ะดูแลเอาเลยแบบนี้
นี่เดี๋ยวมันยาวขึ้นนะมันรวมกันสามตัว
เอากิ่งไม้กิ่งไผ่มาปักนี่ดิ <laughs> มันหล่นตอนแรกเขามาอยู่ในต้นอีกอย่างนะต้นบักใหญ่อยู่นี่เนาะบอกเคนเนาะ
เออต้นมีต้นไม้ต้นนี้
ถั่วมันเรื่อยๆขึ้นในต้นเพิ่นแบบนี้มันกินบ่ได้จะฟักเพิ่นแก่บัดนี้มันก็หล่นลงมาแตกเม็ดนี่ดิมันก็เกิดในโตเลย แซ่บเด้ถั่วปีสายพันธุ์นี่ ฟักใหญ่ๆอ้วนๆหวานอืมเราติ๊กก็เคยกินหลายพันธุ์อยู่
หวาน
ไอ้นาข้างๆปีที่แล้วเพิ่นก็เก็บมาให้เฮาค่ะ กะถั่วปีคือกัน
อืม
บอกเลยว่าเปลือกบางบ่หวาน
ใช่
เป็นเหนียวๆเนาะ
<laughs>
บ่แซ่บ
หลายพันเด้
เออแต่ว่าพันธุ์นี่ค่ะแซ่บพี่น้องจ๋าถั่วปีพันธุ์นี่ค่ะฟักเฮาปูมืออ้วนๆเนื้อหนาๆแล้วก็รสชาติหวาน ไผ่กิมซุงเสาติ๊กนี่จ้ะ แตกหน่อขึ้นมาสองหน่อเป็นลำต้นและ ปีนี้ต้องมาลุ้นกันอีกว่ามันจะได้ขึ้นให้จักหน่อ โอ้โหถั่วฝักยาวทั้งนั้นเออถั่วฝักยาวถั่วปีทั้งนั้นเม็ดมันกระจัดกระจายนำนี่ก็บวบพวง บวบพวงนะจ๊ะดิ ขึ้นฮะดิเอาเลยขึ้นตรงใดก็เอาตรงนั้นเลย ฝนจ้าอย่าตกเด้อฟังฝนจักหน่อยก่อนถ้ามันบ่ตกกะสีไอ้นี่เลย หว่านเข่าเลยจ้ะ มันอาจจะบ่ตกมันแค่อึมครึมเนาะ
แต่เบิ่งพยากรณ์อากาศแบบมีฝนเลยเด้
บ่ตกเนาะ
บ่ตก แต่ท้องฟ้ามันคือมืด
โอ้โอ้
มืดอาทิตย์เลย บ่ตกฮะ ตกอาทิตย์หน้าผมบ้านเฮา
แม่นเนาะ หวังว่ากรมอุตุสิบ่ตกเฮาบอกเฮ็ดไปเบิ่งพยากรณ์อากาศว่าบ่ตกมือนี่ก็แค่เมฆหนาเมฆต่ำแต่บ่ตก แต่ก็ต้องมาลุ้นกันตอนนี้มันเจ็ดโมงถ้าแปดโมงแล้วฝนยังบ่ตกก็สิหว่านเข่าเลยจ้ะ หว่านเข่าให้เรียบร้อยเฮาไปทางไหนจังได้สวะสว่างหว่านไว้แล้วเลย
หมูหว่านหมดเลยได้
เออหมูหว่านเบิดแล้ว
อ้อมเฮา พระเจ้าอิดเบิดเลย ของเฮาเนี่ยแหละ
ก็น่าสติ๊กเอาขี้งัวมาใส่ ฝังลงลึกๆลงมาเลยบัด ในอนาคตเลย
มันพังนะ
นี่
ล้มนะ
ลึกแล้วบ่ฮะ
ลึกอยู่นะ
ฝังลึกๆเด้ พี่น้องใต้ต้นตะโคบโคก็ดกดกกูเด้อแต่ว่ากะตอนนี้มันดกแหละ จังหน่อยมันก็สิเริ่มหล่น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 มันก็สิเหลือหน่อยเหลือหลายคนมารุ่นกันหรือบางทีก็บ่หล่นอาจจะดกแบบนี้ก็เป็นไปได้
ได้เบิด
แม่น
จักสองอัน
มาเขียบแตก แตกใบแล้วเด้อแม่เด้อมาเขียบแม่ทองอยู่มาตอนงานแต่งน้องอิ๋วมันเหลือแต่ต้นแกแซ่แกแซ่แม่ว่ามันตายบ่นี่วะมันบ่ตายว่ะนี่มันแตกใหม่เลยเขียวเลยเห็น
แตกแล้วออกมาพร้อม
ออกดอกออกหมากพร้อมนี่จ้ะ
ออกผลพร้อมเนี่ย
ต้นบะเขียบหรือน้อยหน่าพันเพชรอย่างก็
เพชรปักช่อง
เพชรปักช่อง
ปีที่แล้วเขาก็ได้กินหน่อยนึง
แม่นปีนี้ออกดอกขนาดเลย พากันถาง ถางหญ้าออกแล้วเอาฟางไปกบโคนเพิ่นแล้วจ้ะกับผักหวาน ได้ฝนแล้วมันอย่างก็แตกหน่อข่าสติ๊กกะเอาฟางไปกบอุ้ยมันแตกขึ้นมันซอนเลยแบบนี้ พะเยาะพะแยะขึ้นอุ้ยเป็นหลีมเลยหน่อข่าก็ได้ ดิไปไปทางพุ่นก็มีเบาเค้น
มีหลายอยู่
มีหลายอยู่เอ็ดเวียงเฮือนนี่แหละเฮามือนี่ค่ะอากาศ ที่จะให้เฮาไปใส่บ่ได้แล้วแหละ เริ่มแจ้งออกแล้วค่ะดิ เออแจ้งออกจะได้หวานเข้าให้มันเร็วๆวะหวางไป บอกเคนตัดหญ้าแล้วฝนตกแล้วมันก็ นี่เม็ดมะละขี้นกหรือผักใส่พี่น้องจ๋า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนี่เห็นบอกเฮาบางทีเฮากินบ่ทันมันสุกเนาะมันก็แตกก็หล่น ปติ๊กบอกเคนก็เอาคือเก่าแต่ละปีก็ปล่อยแบบนี้เลยนี่ให้มันเลื่อยขึ้นข้างแบบนี้เลย เก็บกินอยู่นี่
ถั่วพูดก่อน
ถั่วพูก็อยากได้อยู่เด้ นี่พี่น้องถั่วพู ตรงที่สาวติ๊ก นั้นปีที่แล้วนี่ เอาปุ๋ยคอกมาใส่แล้วเพิ่นเลื่อยเลยนี่มันมีโตเก่าเพิ่นจ้ะที่เฮา ตัดไปแล้วหามันแตกขึ้นใหม่แบบนี้
โอ้โห
เกิดตอเก่า
อ่อน
บ่มีตายเนาะ ปีที่แล้วก็เบิดปีเลยดิ
มีเพื่อนต่อ
เดี๋ยวหาข้างมาทำถั่วพูอีก ข้างถั่วพูพี่น้องจ้ะทำเหมือนราวผ้า แล้วก็เอากิ่งไผ่มาพาดแบบนี้จ้ะแล้วก็มัดไว้ ตอกลงดินอีกเพราะว่าถั่วพูเขาเห็นแล้ว ยามมันเป็นหมากมันดกอีหลี
มันใหญ่ มันใหญ่มันดก
แม่มันสิเอาบ่อยู่ปีนี้ต้องเอ็ดแบบเน้นหนาถาวรพู เดี๋ยวสิเอามาเสริมอีกอยู่ดอกน้ำบอกเคนเนาะ
เพิ่มอีก ใช่เพิ่มอีกก็คำน้อยโคตร
อืม ตอเก่าของเพิ่นจ้ะถั่วพูก็ได้ เฮา ตัดหญ้าและแรงเลยเหมือนมันสิตายบัดเลยอุ้ยพอหน้าฝนปุ๊บมันแตกขึ้นใหม่แต่ละปีคือสติ๊กว่าของอะไรจ้ะถั่วพูเฮาจะมีอยู่สามสามกอ
สามต้นสามตอน
เดี๋ยวมันก็แตกขึ้นสามกอคือเก่าฮะดิ
สามจู
สติ๊กลองหันเหมือนมันจะมีตอเก่ามัน กุดุดกุดุดอยู่อืม
แน่นอนนะมันก็ทนอยู่ด้วยเนาะ
สุดยอดของมันเลยนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ดิตอเก่าของเพิ่นปีที่แล้วนี่ดิมันแตกขึ้นใหม่นี่ดิ ทุกมันมีอยู่สามต้นคือว่าของอะไรอันนี้ขิงงัวด้วยจ้ะ ถ้าเบิ้งบัดนี้ปีนี้ก็ได้ถ้ามันได้ขึ้นฮะโหกำลังแตกเลยเนาะ
แล้วแต่
เห็นดิ
แป๊บเดียว
บรรยากาศสรุปแล้วพี่น้องมันแจ้งออกเลยน่าจะได้หวานอยู่ดอกเขาฮะ
ว่ามันเด้อ
เออ
บ่ตกดอก ทางมัน
บ่ตกลงเนาะ
ทรงแบบนี้ซื่อๆ
<laughs> พี่น้องผักบุ้งเด้อหาบอกเคนตัดหญ้าแล้วเว้นไว้เลย
เห็นไว้สักก่อน
สติ๊กเอาขี้งัวหวานเลยโนดมันจังอวบ กินสองเทื่อสามเทื่อแล้วเว้นไว้กินเลยแบบนี้
แล้วค่อยตัด แบบมันแก่แห้งๆแล้วเราค่อยตัด
เห็นดิ แมน
มันยังอ่อนอยู่
ได้ข้างทั่วได้ข้างบวบได้ข้างถั่วพู แล้วก็สิ
จะได้หว่านข้าวตัวบาด
หวานเขาแบบนี้ฮะ
เครื่องบ่มีมืออย่างเดียว
เนาะ
<laughs> บางคนก็จะ
สติ๊กกับซีเอสกับเข่าเด้อจ้ะ
บางคนก็จะใช้เครื่องง่ายได้พรึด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 นะ
หวานมือสติ๊กซอยบ่ได้เด้อ
แบบนี้ เขาเจ็บแขน
หนึ่งสติ๊กหวานที่สองเจ็บแขนพี่น้องเมื่อวานนี่หาหน่อไม้ไปเอ็ดอีท่าใดบ่รู้อะแขนพลิกแขนแพงโอ้ยปวดบักแฮงเลยนี่พี่น้องเห็นมันจะมีบวมๆอยู่นี่ ปวดจ้ะติงแฮงบ่ได้ซื้อยานวดมานวดเลยไข้ขึ้นแล้วมือนี่ค่ะแต่ก็ยังบ่อยาก อันนั้น หวานเข่านี่เป็นอะไรที่ปวดเหงาแขนมากเคยเลย
แขน
แขนคือสิลุดนี่หวานซอยเบาเคนปีที่แล้วค่ะ
เห็นกันสิเด้อ หวานข้ามกับหวานปุ๋ยเด้อ
เออแต่เบาเคนหันเป็นแน่
เป็นอยู่
เป็นเนอะ
นิดๆหน่อยๆแต่มันก็บ่เป็นหยัง
โว้สติ๊กคือแขนสิลุดนี่เวลาหวานเข่าค่ะ
เป็น
บัดพอกลางคืนเฮานอนเลยโอ้ยมันอย่างคือเป็นแนวนี้สันดอก แล้วก็มือนี่สติ๊กกับซีเหย่ไข่มดแดงในหังต้นตะโคเฮาจ้ะน่าจะเป็นแม่เป้งมืดแล้วแหละ
เป็นแล้วป่านนี้
เออแต่ติ๊กซีเหย่เอาแม่เป้งไว้เอ็ดเมนูนู่นนี่นั่น
ขัว ไปขัว
ตอนเป็นไข่มดแดงเฮาหากินทางอื่น
เฮ้อ
ทางของเฮาเองเฮาเว้นไว้ให้เป็นแม่เป้งเนาะ
เอาเยอะไว้ แม่นเดี๋ยวจะลงไปหว่านข้าวซะก่อน
นี่แหละ เออเช้านี่ก็บ่มีหยังหลายเดี๋ยวสติ๊กสิเอ็ดกินถ่าเด้อ
นี่
สติ๊กสิต้มไก่บ้านซั่ว
โอ้
ใส่ผักแพรวแต่ว่าสิบ่ได้กินอ้างพี่น้องดอกเดี๋ยวบ่เคนก็สิลงไปหวานข้าวสติ๊กก็แยกย้ายกันเอ็ดเวียกเนาะงั้นก็เช้านี่ก็ลาพี่น้องสำนี้แล้วจ้า
แซ่บครับ ครับผมเอาครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า